สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ ออกมานะครับต่อนกครับหลังจากที่ รอดูฟ้าฝนครับพี่น้องครับฟ้าเพิ่งเปิดตอนเย็นเลยพี่น้องครับดูครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายสามนะครับบ่ายสามห้านาที <laughs> นะครับผมเอาเจ้าเป็ดมาครับวันนี้นะครับเอาเจ้าเป็ดมาหลังจากที่ ไม่ได้ออกนานแล้วพี่น้องครับน่าจะประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า 5-6 เดือนนะครับผมนะเจ้าเป็ดนี้ไม่ได้ออกต่อเลย นะครับผมก็เลยเอ้ายังไงเดี๋ยว ลองเอามาไล่ดูพี่น้องครับมาคนเดียววันนี้ เซียนใหญ่เราก็ติดนะครับติดรับจ้างวันนี้ ขุดมันครับวันนี้ <laughs> พ่อบัตรเรานะครับผมส่วนท่านอื่นก็ไม่ว่างกัน นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่า เอาเจ้าเป็ดนะครับมาไล่หลังจากที่ไม่ได้ออกนานแล้วนะครับผมก็มาบริเวณไม่ไกลบ้านครับพี่น้องครับนะมา ไล่ดูมาไล่ใหม่นะครับนกไม่ได้ออกนานนี่โอ้โหไล่เข้าพเนียดยากสุดๆเลยนะครับพี่น้องครับ <laughs> กว่าจะเข้าได้ นะครับเสียเวลาไล่เป็น10 กว่านาทีนะครับพี่น้องครับเนาะ มันไม่ได้เข้าพเนียดนานแล้วนะครับผมก็เป็นธรรมดานะครับนกที่ห่างหายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าพเนียดก็เข้ายากนะครับเล่นก็อาจจะ ใหม่ๆอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับจนกว่าจะไล่บ่อยๆขึ้นนะครับถึงจะคืนฟอร์มนะครับผมเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพรางพเนียดก่อนนะครับ ครับก็ใส่เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ อากาศก็ไม่เป็นใจครับพี่น้องครับ <laughs> ครึ้มไปแล้วครับตอนนี้4 โมงนะครับ4 โมงเย็นแล้วนะครับนกลงกิน พอดีครับเมื่อกี้เห็น ลงกินพอมีอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงขันเพราะว่าผมอยู่เหนือลมครับพี่น้องครับใส่อยู่ ในดอนนั่นแหละพี่น้องครับ ริมนู้นนะครับ มองเห็นอยู่แต่ว่า ยังไม่ได้ยินเสียงนกขันนะครับผม ก็ ชาวนาก็กำลังลงครับช่วงนี้นะครับไถครับไถครับช่วงนี้ครับพี่น้องครับ ดูครับ ฝั่งนู้นนะครับก็มีรถไถสีส้มนะครับ ไถอยู่คือยังนามันยังไม่เสร็จนะครับช่วงนี้ นะครับน่าจะประมาณสัก อีก อาทิตย์2 อาทิตย์นี่แหละพี่น้องครับกว่าจะ นั่นนะครับกว่าจะ ไถเสร็จกว่าจะหว่านเสร็จ นะครับ ก็ต้องรออีกสักหน่อยนะครับก็ถือว่า มาไล่เล่นแล้วกันนะครับวันนี้หลังจากที่ห่างหายไป 5-6 เดือนเลยนะครับสำหรับเจ้าเป็ดวันนี้ นะครับบรรยากาศก็ นะครับเนี่ยครับนกไม่ค่อยจักจะขันแล้วครับบรรยากาศอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับ <laughs> เพราะไม่ได้ยินเลยนะครับผมเพราะว่าลมมันไปฝั่งนั้นนะครับผม แต่ว่ามองเห็นนกอยู่นะครับ มีอันตรายก็สามารถเห็นอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> บางคนว่าอาจารย์อยู่ไกลจังนะครับ จริงๆไม่ได้อยู่ไกลนะครับ แต่ว่ากล้องนะครับ กล้องมันซูมเข้าไปไม่ได้นะครับ มันก็เลยว่าเหมือนอยู่ไกล แต่ว่าลักษณะเห็นนี่ก็คือเห็นแน่นอนนะครับ เห็นคือเห็นต้นนะครับ เห็นต้นที่นกอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้เห็นพะเนียดเห็นอะไรนะครับ แต่ถ้าแบบมีอันตรายเข้านี่ก็ สามารถมองเห็นอยู่ครับพี่น้องครับ ท่านเห็นว่าผมโอ้ยอาจารย์อยู่ไกลขนาดนี้บ้านผมเรียบร้อยแล้วครับอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ <laughs> ก็ต้องนะครับรอให้ ป่าสงบก่อนครับป่าข้าวนะครับ สงบก่อนตอนนี้ นะครับ ให้ เขาหว่านเสร็จก่อนนะครับ เอายังไงครับจะอยู่ได้นานขนาดไหนนี่ก็ต้องรอดูเอาครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันแดดประมาณ บ่ายสองนะครับ ผมบ่ายสองครึ่งแดดผมก็เลยออกมาเลยนะครับ ก็รอบรรยากาศอยู่ครับ พอออกมาแล้วก็ มาเป็นแบบนี้อีกก็ ทนนิดนึงนะครับ รอความเย็นเลยครับพี่น้องครับ ผมเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เพิ่ง 4:30ครับพี่น้องครับ โอ้นะครับใส่นกได้แวบเดียวเองพี่น้องครับฝนลงเม็ดแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับนุ่น จะมาแล้วครับ <laughs> นกก็คงจะไม่ขันแล้วมั้งพี่น้องแบบนี้เพราะว่ามัน ค่ำแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ บรรยากาศมันไม่ค่อยดีนะครับ ลงก่อนลงก่อนนะครับก็ถือว่ามา ซ้อมเล่นๆก่อนนะครับวันนี้นะครับไม่เป็นไร นะครับไม่รู้เลยว่าจะขันหรือไม่ขันไม่ได้ยินเลยนะครับ เนี่ยมันไม่มั่นใจครับไม่ได้ออกนานแล้วนะครับก็ไม่ได้ รู้ใจกันเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ใส่ตัวเนี้ยพี่น้อง ครับ ถ้าแดดๆนี่ผมว่า จะดีกว่านี้เลยนะครับพี่น้องครับ เห็นแต่แดดนะ ตอนช่วงบ่ายสอง นะครับถ้ามีนี่ แดดนี่น่าจะได้ลุ้นนะครับเนาะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตนกลงก่อนครับ โอ้เหมาะนะครับพี่น้องครับบริเวณ นะครับขอให้ แดดก่อนนะครับเดี๋ยวต้องมาใหม่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ยินเสียงนกป่าเลยนะครับ นกต่อก็ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า ไม่น่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าขันหรือเปล่านะครับ เนี่ยต้นก็โอเคแต่ว่า เอาขึ้นสูงไม่ได้นะครับมัน ติดอยู่ครับติดกิ่งนะครับ นี่แหละ ครับต้นไทรก็ถือว่า ต้นนี้พ่อบัตรเคยใส่แล้วนะครับรอบหนึ่งแล้ว ครับ วันนั้นพ่อผัดได้นกเด็กนะครับ ต้นนี้นะครับ เอาเจ้าอะไรมาจากพ่อเตียงนะครับผม ได้ตัวหนึ่งวันนั้นนะครับ ครับ ต้น ขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นยอดไม่ได้ ถ้าขึ้นยอดได้นี่สุดยอดเลยนะครับ เอา ยังไงเดี๋ยวเอานกลงก่อนนะพี่น้องครับ นี่ครับ ต้นที่ใส่ครับ เอานกลงครับ ครับ ก็ลงเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเจ้าเป็ดนะครับ หางก็หักอีกนะครับ หางยาวๆนะครับ เมื่อกี้ก็ช่วงถ่ายขนพอดีครับพี่น้องครับ ก็เลยได้พักยาวเลยพี่น้องครับ สำหรับเจ้าเป็ดนะครับ หลายคนก็ถามหาอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับเจ้าเป็ดนะครับ อันนี้ก็ได้เอาออกมาแล้วครับ หลังจากพักไปนานเลยนะครับ ประมาณ 5-6 เดือนนะพี่น้องครับ เนาะ สำหรับเจ้าเป็ดนะครับ ก็ไฟบังคับไม่มีใบไม้ครับ <laughs> ใช้ใบประดู่ครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เปียกแน่ๆครับผม เอา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอบหน้าแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ ให้บรรยากาศดีๆก่อนนี้ครับผม โอ้ ฝนมาแล้วครับ ต้องหลบแล้วครับพี่น้องครับ ก็เช่นเคยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องอย่างเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ฝนมาแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องครับผม <laughs> ครับ อยู่ดีไม่ว่าดีครับวันนี้ <laughs> นะครับผม เอา ตากฝนกลับบ้านครับ มาเล่นฝนด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เปียกแน่ๆครับ วันนี้ไม่เหลือแน่ๆ